เมื่อราวๆปี 42 ตอนนั้นผมเพิ่งเรียนจบหลักสูตรปวช.มาหมาดๆแล้วก็มาสมัครเข้าทำงานที่เดียวกันกับพ่อของผม ที่นั่น ทำให้ผมได้รู้จักกับเต้ เต้เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี นิสัยเฮฮาปาร์ตี้ เพียงแค่2 เดือนหลังจากที่ผมเริ่มทำงาน เราก็สนิทสนมกันมากขึ้น ปกติเต้นั้นจะนัดเพื่อนๆเพื่อมาดื่มกินกันช่วงวันหยุดอยู่บ่อยๆ วันหยุดสุดสัปดาห์หนึ่งในปฏิทิน เต้ก็ได้จัดทริปชักชวนเพื่อนไปหาดแหลมแม่พิมพ์ จังหวัดระยอง อย่างไรก็ตาม ผมไม่เคยไปมาก่อนเลย เลยถามดูว่ามีใครไปบ้าง แล้วจะไปกันทางไหน เต้ก็บอกกับตนว่าจะขับรถบิ๊กอัพไป โดยนอกจากตัวแฟนสาวแล้วก็ยังมีเพื่อนชายอีก2 คน แล้วผู้หญิงอีก3 แล้วก็หลานชายที่มาเยี่ยมจากต่างจังหวัดอีก1 โดยแผนคือไปวันเสาร์ โดยจะมีแผนกลับวันอาทิตย์ ซึ่งแน่นอนว่าผมไม่ได้มีอะไรขัดข้องใจ ซ้ำผมยังชอบทะเลอยู่แล้ว ไม่พลาดโอกาสนี้อย่างแน่นอน วันเสาร์หลังเลิกงาน ผมก็ขึ้นรถไปกับเต้ ก่อนที่จะรับเพื่อนของเต้ ในนั้นมีหลานชายวัย 14 ปีของเต้ ที่ชื่อว่าต้องรวมอยู่ด้วย นอกจากรถของเต้ที่ผมนั่ง ก็ยังมีรถอีกคันของเพื่อนเต้ตามไปด้วย จากนั้นรถก็ออกมาตามเส้นทางจนเข้าสู่จังหวัดระยอง เต้ก็พาตัดลัดเลาะเข้าเส้นทางสายหนึ่ง เส้นทางนี้ดูเปลี่ยวพอสมควร สองข้างทางมีแต่ป่ามันสำปะหลังและป่าสับปะรดเต็มไปหมด กระทั่งผมกับเต้นัดแนะกันว่าจะจอดพักปัสสาวะ เลยส่งสัญญาณให้รถคันหลังที่ตามมาให้จอด หลังรถจอดสนิท เต้กับผมก็เดินไปที่ต้นหูกวางต้นใหญ่ที่อยู่ข้างริมทาง กะว่าโคนต้นไม้จะเป็นจุดหมายปลายทางที่จะปลดทุกข์ แต่อนิจจาพอเข้าไปดูใกล้ๆ ก็ต้องสะดุ้งโหยง พอหลังต้นหูกวางที่ว่านั้น มันดันมีกระทงกับใบตองวางเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ แต่ละกระทงจะมีอาหารคาวหวาน ผลไม้กับแก้วน้ำพลาสติกที่ว่างเปล่าอยู่ ไม่รู้ว่ามันว่างเปล่าตั้งแต่แรก หรือระเหิดระเหยท่ามกลางแสงที่ร้อนระอุ ห่างไปนิดเดียว มีศาลเพียงตาที่ทำจากไม้หลังเล็กตั้งอยู่ เฮ้ยเกือบไปแล้ว ผมอุทานขึ้นพร้อมหันไปมองหน้าเต้อย่างเป็นในก่อนที่จะยกมือไหว้เชิงขอขมาลาโทษ จากนั้นจึงเดินหลบไกลเข้าไปในป่าลึกอีกเพื่อหาทำเลที่จะชิงช่องกัน หลังเสร็จกิจธุระก็ต่างคนต่างเดินออกมาเพื่อจะกลับไปยังรถ แล้วก็ได้เดินผ่านศาลที่ว่าอีกครั้งก็ได้ยกมือไหว้อีกอย่างไรก็ตามขณะที่กำลังจะขึ้นรถก็เจอกับเจ้าต้องหลานชายของเต้พรวดพราดออกมาจากรถแล้วบอกกับเต้ว่าผมเพิ่งรู้สึกปวดขึ้นมาพอดีขอเวลาแป๊บเดียว หลังจากพูดจบก็เดินดุ่มๆไปทางเดียวกับที่พวกเราไปก่อนที่จะเดินอ้อมไปหลังต้นหูกวางใหญ่และหายลับตาไป ตอนนั้นพระอาทิตย์กำลังจะตกอยู่พอดี เรียกได้ว่าอากาศเริ่มจะไม่ร้อน อีกทั้งใกล้ชายทะเลก็ดูเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยดี ผมเลยบอกกับเต้ว่าเดี๋ยวขอนั่งกระบะหลังเลยดีกว่า ส่วนเจ้าต้องก็ได้เดินกลับมาพอดีก็เลยได้นั่งหลังรถกับผม แต่ที่แปลกประหลาดก็คือ หลังจากทุกคนประจำที่เรียบร้อย รถกำลังจะออกตัวพอดี จู่ๆผมก็รู้สึกได้ว่ามันมีจังหวะหนึ่งที่รถยวบก่อนที่จะคืนตัวเด้งขึ้นมา ถ้าถามผม ผมก็บอกได้ว่ามันเหมือนกับเวลาที่มีใครอีกคนปีนขึ้นมานั่งด้วยกันนั่นแหละ เพียงแต่ถึงตอนนั้นก็มีแค่ผมกับเจ้าต้องสองคนที่อยู่ท้ายบิ๊กอัพตอนนั้นผมรู้สึกว่ามันไม่ชอบมาพากลเสียแล้วสงสัยทริปนี้คงจะมีเรื่องจับๆเขาให้แล้ว พอราวทุ่มกว่าๆพวกเราก็ได้มาถึงหาดแหลมแม่พิมพ์จุดหมายที่ตั้งใจกันไว้ รถ 2-3 คันถูกจอดต่อๆกันก่อนที่จะพากันเปิดท้ายรถเอาเสื่อมาปูริมชายหาด ส่วนผมนั้นก็ลงมือสวมบทบาทเป็นเชฟจำเป็น เผากุ้งเผาปูพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด ส่วนเต้กับเพื่อนผู้ชายก็เริ่มล้อมรำทำเพลงกันอย่างครื้นเคงเขาก็เสียงคลื่นซัดหาด ต้องยอมรับเลยว่าบรรยากาศที่นี่ดีสุดๆคิดไม่ผิดเลยที่ตามมาด้วยถ้าหากว่าไม่มีเรื่องนั้นเกิดขึ้นเสียก่อน ขณะที่ผมกำลังยืนย่างปูและกุ้งอยู่นั้นตาก็เหลือบไปเห็นเงาใครบางคนเดินระส่ำระสายไปมา ห่างออกไปได้ไม่ไกลนักใต้ต้นสนต้นหนึ่ง จู่ๆก็มีเสียงเจ้าต้องร้องขึ้นมาว่าปวดชิงช่องอีกแล้ว เดี๋ยวผมขอไปเยี่ยวใต้ต้นสนนั้นก่อนนะ แล้วก็เดินดุ่มๆไปตรงนั้นราวกับถูกลากไว้ด้วยเชือกที่มองไม่เห็น เหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ในสายตาของผมโดยตลอด เจ้าต้องยืนเก้ๆกังๆอยู่ใต้ต้นสนที่มีเงาประหลาดนั่น จนผมนึกสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าก่อนที่มันจะล้มฟุบลงไปต่อหน้าต่อตา เห็นอย่างนั้นผมเลยทะยานวิ่งตรงไปที่ใต้ต้นสนต้นนั้นทันที แต่ยังไม่ทันจะถึง จู่ๆไอ้เจ้าต้องมันก็ลุกขึ้นมาและเดินสวนผมกลับมาทันที แต่จังหวะที่สวนกับผมนั้น ผมก็สัมผัสได้ถึงความผิดปกติของเจ้าต้องทันที แม้ใบหน้าของเจ้าต้องจะหันตรงไปทางกลุ่มที่กำลังนั่งสังสรรค์กันอยู่ แต่สายตานั้นเหล่มาทางผม จนตาแทบเหลือก ในตาดูแข็งและก้าวร้าว ผมเลยถามออกไปว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเจ้าต้อง เมื่อกี้เห็นล้มลงไป แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบอะไรกลับมา แล้วเรื่องชวนสะพรึงก็เริ่มต้นขึ้น พอเจ้าต้องได้เดินไปถึงจุดที่เจ้าเต้และเพื่อนปูเสือนั่งดื่มกันอยู่ ก็ตรงไปที่เตาปิ้งย่าง ก่อนที่จะคว้ามือไปหยิบกุ้งดิบๆ ที่เพิ่งจะเอาลงเตาหมาดๆ แล้วใช้มือบิดกุ้งออกเป็นสองท่อน ก่อนจะลงมือเคี้ยวตุยๆอย่างมูมามต่อหน้าต่อตาคนอื่นๆ ผมเลยทักถามออกไปว่า เฮ้ยต้อง กินแบบนั้นได้ยังไง มันไม่สุกเลยนะ แต่คำตอบของเจ้าต้องทำให้ดวงตาของคนอื่นจับต้องเบิกโพลงอย่างไม่รู้ตัว ไม่ แบบนี้แหละดีแล้ว กูหิว กูจะกินมันดิบๆแบบนี้ให้หมดเลย เต้ผู้เป็นอาเห็นเช่นนั้นจึงเข้ามาตักเตือนต้องว่า กินแบบนั้นไม่ได้ ถ้ามันไม่สุกมันจะเป็นพยาธิ รอให้พี่เขาย่างให้สุกก่อนสิ แล้วค่อยกิน แต่ต้องนอกจากจะไม่ฟังยังมีปฏิกิริยาตอบโต้ ไม่ กูจะกิน กูจะกิน เต้ถึงกับเดือดขึ้นมาชั่ววูบ คว้าคอเสื้อหลานชายของตัวเองขึ้นมา ผมเห็นทีว่าไม่ได้การเลยจะเข้าไปแยกทั้งคู่ออก พอดีกันกับจังหวะมือเจ้าต้องไปปัดมือเต้ออกมาโดนผม จนล้มลงคลุกฝุ่นลงพื้นทันที ตอนนั้นสาวๆในทริปเริ่มอกสั่นขวัญหายกันแล้ว สถานการณ์เริ่มแย่ลงทุกๆที ขณะนั้นดูนาฬิกาข้อมือก็บอกเวลาประมาณ5 ทุ่มกว่าเห็นจะได้ สักพักจึงสังเกตเห็นว่ามีคู่พ่อลูกคู่หนึ่ง ดูเหมือนจะเป็นชาวประมงท้องถิ่น ยืนมองมาทางพวกเราอย่างเก้ๆกังๆ คล้ายกับมีเรื่องอยากเข้ามาพูดคุย หรือบอกอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่แน่ใจ ส่วนลูกสาวที่ดูแล้วน่าจะราวๆ 3-4 ขวบ ก็หลบตัวอยู่ด้านหลังคุณพ่อ ราวกับกลัวสุนัขจรจัด แฟนของเต้ชื่อน้ำตาลได้เดินเข้าไปหาสองพ่อลูก คุยกันอยู่สักแป๊บ น้ำตาลก็หน้าถอดสีไปเลย กระทั่งเดินกลับมาเล่าให้ฟังว่า น้องผู้หญิงคนที่เป็นลูกสาวคนนั้น เห็นผู้ชายที่นามสิงสู่อยู่ในร่างของตอง ในขณะที่มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งนั่งอยู่บนคอ และก็มีอีกสองคนที่กำลังกอดเอวเจ้าตองไว้แน่น แม้ว่าสายตาของคนอื่นจะมองไม่เห็น ชาวบ้านคนเป็นพ่อนั้นยังบอกอีกว่า ผมเห็นพวกคุณมานั่งกินอยู่นานแล้ว แต่กลับมีคนยืนอยู่บนหลังคารถ 4-5 คน จ้องมองมาที่พวกคุณกำลังนั่งอยู่ พอน้องชายคนนั้นเดินไปที่ต้นสน เงาคนบนหลังคารถก็พากันกระโจนพรวดมาใส่น้องเขาเลย ตอนนี้ผมเชื่อแล้วว่ามีบางอย่างติดตามมาจากที่ไหนสักที่ ผมมันก็ไปมอง คราวนี้ก็เจอเต็มๆ ผู้ชายตาลึกลวงโบ ซึ่งมีผู้หญิงขี่คอก้มหน้าก้มตามองลงมายังผม ผมเผ้ากระเซาะกระเซิง ในตานี่แดงก่ำ กอดเอว พร้อมกับชี้นิ้วมาทางผม อย่างเป็นในว่า อย่าเข้าไปยุ่งย่ามไม่เข้าท่า หรือไม่ใช่เรื่องของเอง อะไรทำนองนั้น ก่อนที่ผมนั้นจะเดินไปกระซิบคุยกันกับเต้ พวกเราได้ข้อสรุปตรงกันว่า เจ้าต้องน่าจะไปทำอะไรผิดธรรมเนียม หรือลบหลู่เข้าโดยไม่รู้ตัวสักอย่างหนึ่งอย่างแน่แท้ ไม่อย่างนั้นคงตอบคำถามไม่ได้ว่าทำไมถึงถูกสัมภเวสีติดตามเยอะมากขนาดนี้ เราเลยสอบถามกับชาวบ้านคนเป็นพ่อว่า แถวนี้พอจะมีวัดใกล้ๆไหมครับ คำตอบจากปากชาวบ้านก็คือ มีนะ แต่มันไม่ใกล้หรอก และป่านนี้พระสงฆ์องค์เจ้าคงจำวัดกันหมดแล้วด้วย อย่างไรก็ตาม แต่หากถัดจากเนินหินข้างหน้าตรงนั้น ก็จะพบพระธุดงค์มาปักกลดอยู่ตรงชายหาดน่ะ ตอนนี้ท่านคงเดินจงกรมอยู่ที่ไหนสักแห่งแถวนั้น ยังไงลุงว่าพาน้องเข้าไปพบท่านก่อนเถอะ เผื่อจะพอแก้ไขผ่อนหนักเป็นเบาอะไรได้บ้าง แต่ทันทีที่ชาวบ้านพูดถึงเรื่องพระเรื่องเจ้าขึ้นมา เจ้าต้องก็มีอาการขัดขืนและโพ้งออกมาว่า มันลบหลู่กู มันไม่ให้เกียรติกู เดี๋ยวกูเจ้ามันไปอยู่ด้วย สิ้นเสียงจากปาก เจ้าต้องก็วิ่งออกไปทางทะเล แต่เต้ผู้เป็นอากระโดดเข้าไปเหนี่ยวรั้งเอาไว้ได้ทัน สิ่งที่ไม่น่าเชื่อในสายตาก็คือ คนตัวเล็กๆอายุ 14 จะมีแรงมากขนาดนี้ ถึงกระฉุดกระชากลากตัวเต้ที่ลังไว้ จนจวนเจียนตกลงไปทะเลอยู่ลอมล่อ ผมเห็นเข้าเลยพาเพื่อนผู้ชายอีก2คนกูกันลงไปช่วยดึงเจ้าต้องขึ้นมา ท่ามกลางเสียงหวีดร้องด้านล่างของผู้หญิงในกลุ่ม บางสิ่งบางอย่างที่กำลังสิงสู่อาศัยร่างของต้อง มันขัดขืน มันพยายามสะบัดสลัดจนผู้ชาย4คนพากันล้มกิ้งกระเด็นระเนระนาดไปหมด ในภาวะคับขันอยู่นั่นเอง ผมก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ดังขึ้น ส่วนตัวผมนั้นรู้จักดีว่านี่เป็นบทสวดที่เรียกว่าไตรสรณคม แล้วจู่ๆร่างของเจ้าต้องที่เมื่อสักครู่ยังดิ้นขัดขืนทุรนทุราย บัดนี้ถูกยึดตึงไว้ด้วยบทสวดที่ว่า ก่อนที่จะมีเสียงร้องโอดโอยครวญคราง หญิงและชายปนกันไปจนฟังไม่ได้ศัพท์ ดังออกมาจากปากของเจ้าต้อง กระทั่งมีหลวงพ่อรูปหนึ่งปรากฏตัวขึ้น และเดินมาทางที่พวกเราอยู่ เฮ้ย รอดแล้ว สวรรค์มาโปรดชัดๆ พวกเราต่างวิ่งเข้าไปกราบไหว้ พลางกล่าวขอบคุณท่านเสียงกันยกใหญ่ เรียกว่าท่านมาได้จังหวะพอดี ก่อนที่ท่านจะสอบถามวิญญาณสัมภเวสีเหล่านั้นว่า เรื่องมันเป็นมายังไง ทำไมถึงมาแฝงอยู่ในร่างหนุ่มคนนี้ ก็มีเสียงชายแก่พูดดังขึ้นมาว่า พวกกับผมคือดวงวิญญาณตายโหง เคยประสบอุบัติเหตุตายคาที่ ตรงจุดเดียวกันกับที่มันจอดรถถ่ายเบากันตรงนั้น ไอ้หนุ่มคนนี้มันก็ทำการลบหลู่ดูหมิ่นพวกกับผม ทุกคนเป็นพยานได้ว่าได้ยินเสียงและรับฟังเนื้อหาเดียวกัน ผมเลยถามบอกไว้ว่า แล้วเจ้าต้องมันไปทำอะไรพวกท่านหรือ สัมภเวสีในร่างเจ้าต้องหันมาก่อนจะชี้นิ้วมาทางผมกับเต้แล้วพูดว่า ก็มันได้ไปเยี่ยวใส่แก้วเปล่าในกระทงที่เซ่นไหว้นะสิ ไม่พอ มันยังเอาไปเทใส่ลงแก้วตรงศาลเพียงตาอีก แล้วรู้ไหม ไอ้หมอนี่มันพูดว่าอะไร ผมได้ส่ายหน้ารับฟังโดยไม่ได้ตอบอะไร มันบอกว่ากินขนมสาลี่แล้วไม่มีน้ำไง มันจะติดคอนะรู้ไหม มานี่ เดี๋ยวกูเอาน้ำให้กิน คอแห้งไม่ใช่หรือไง ผมกับเต้ได้มองหน้ากันเลิ่กลั่ก เจ้าต้องมันเล่นแรงถึงขนาดนั้นเชียวหรือ หลวงพ่อท่านเลยพยายามเคลียร์ให้ ว่าแล้วให้ทำอย่างไร ให้ซื้อของเซ่นไหว้ให้ไหม สัมภเวสีในร่างเจ้าต้องก็บอกว่า ไม่เอาแล้ว เขาจะเอาใบบุญใหญ่อย่างเดียวเท่านั้น พระท่านก็ถามว่าบวชเณรหรือ ร่างเจ้าต้องก็พยักหน้ารับอย่างง่ายดายทันที โดยมีเงื่อนไขเล็กน้อย พวกตนจะให้โอกาสหลังจากนี้ไป 15 วัน โดยที่พรุ่งนี้ต้องเริ่มเอาดอกไม้ธูปเทียนไปถวาย จนกว่าจะได้บวชเณรให้1 เดือน ไม่เช่นนั้นจะไม่รับรองความปลอดภัย และจะเอาเจ้าต้องไปอยู่ด้วย พอได้พูดบอกความต้องการครบหมดแล้ว ร่างเจ้าต้องก็หงายหลังล้มตึงไปในทะเล ราวกับร่างไร้วิญญาณ เต้ผู้เป็นอารีบวิ่งขึ้นไปอุ้มมานอน อย่างไรก็ตาม กว่าที่ต้องจะรู้สึกตัวฟื้นขึ้นมา ก็ปาเข้าไปตอน 5:00 แล้ว ก็ได้มาปรึกษาหารือและคาดคั้นเอาความจริงร่วมกัน ได้ความมาว่าตัวจะต้องเองไปทำเรื่องแบบนั้นมาจริงๆ เลยโดนอบรมสั่งสอนซะยกใหญ่ พอเช้าวันอาทิตย์ขากลับก็ได้ไปตรงนั้น เราก็ไม่ลืมที่จะเอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ขอขมาลาโทษเขา นอกจากนี้ก็มีของเซ่นไหว้ติดไม้ติดมือไปฝากอย่างไก่ย่าง ปลาทู ขนมไปด้วย แม้ว่าเขาไม่ได้ร้องขอตามสัญญาก็ตาม พอกลับไปถึงบ้านเจ้าต้องก็โดนสวดอีกชุดใหญ่ ก่อนที่จำใจต้องไปบวชเณรให้เขา ตามที่หลวงพ่อธุดงค์ท่านบิณฑบาตชีวิต จากเหล่าวิญญาณสัมภเวสีที่ช่วยไว้1 เดือนจริงๆ อย่างไรก็ตาม เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงได้ด้วยดี เรื่องนี้บอกได้คำเดียวว่า อะไรที่เราไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่เลยครับ และเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงไปแล้วครับ ถ้าชอบเรื่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ